สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับกันชนหน้าแต่งสวยนะครับ สปอยเลอร์หน้าทรงสปอร์ต ไฟหน้านะครับเป็น Multi Reflector มาพร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กแต่ง ที อาร์ ดี ครับ ด้านท้ายนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมไฟเบรกครับคันนี้นะครับสเกิร์ตกันชนนะครับแต่งสวยรอบคันเลย มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังสองจุดนะครับผม ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายรมดำนะครับทรงเว้าสวยนะครับผม เครื่องยนต์นะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซิน สี่ สูบ วี วี ที ไอ ครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พวงมาลัยนะครับ สาม ก้านสภาพดีครับ เครื่องเสียงวิทยุ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ พร้อมใช้งานครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ เจ็ด สปีด Super อี ซี ที ครับ เบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายสีฟ้าสวยนะครับผมนั่งสบายหน้าหลังครับ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ท่านใดหากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยครับผม